ประกาศ Bid War ใหม่นะครับผมที่จะมีการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับเกม Pet Summon นะฮะรอบนี้เนี่ยก็จะมาเป็นเจ้าตัวของ Miraidon นะครับตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถยังไงกันบ้าง เล่นกับทีมแบบไหนถ้าหากใครพร้อมจะเปิดนะครับผมและพร้อมจะรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Summon Global กันด้วยนะครับ กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด level five เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ หลักๆเลยนะครับผมตัวของ Miraidon นะครับจะเข้ามาให้เราเนี่ยทำการเปิดประมูล Blitz War กันนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับใครที่กำลังเล็งโปเกมอนเก่งๆดีๆอยู่นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างแนะนำเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้ทีมธาตุสายฟ้าเก่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมหลักๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำความรู้จักกับโปเกมอนตัวนี้กันก่อนเนาะอ่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของความสัมพันธ์นะครับผมจะทำได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะเพราะว่าโปเกมอนระดับ S บวกเนี่ยก็จะมีเซราโอรากับตัวของ Miraidon นะครับผมแล้วก็อีเทอร์เนทัสที่เราเนี่ยได้รับแจกฟรีกันอยู่แล้วนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้า เปอร์แล้วก็เลือด ยี่สิบ เปอร์นะครับส่วนด้านล่างนะครับจะมีตัวที่หายากหน่อยก็จะเป็นตัวของ Thundurus นะครับผมอันนี้เนี่ยก็อาจจะเข้ามาพร้อมใน Bid War หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้า เปอร์แล้วก็ตัวของ ยาดงนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะหายากอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ต้องรอ Bid War เนาะว่าจะเข้าในตู้ไหนนะครับจะได้ในส่วนของ crit rate อีก เจ็ดจุดห้า เปอร์มีที่เหลือก็จะเป็นเซเลบี้แล้วก็เดียนก้านะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะหลักๆโปเกมอนตัวนี้จะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยในเรื่องของ skill นะครับผมเราจะพูดคร่าวๆกันก่อนละกันเนาะว่าการโจมตีมีอะไรบ้างนะครับ skill แรกเป็น Lonic Current นะครับผมอ่ะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวธาตุสายฟ้านะครับ skill ที่สอง Rewrite the Future นะครับผมก็จะเป็นตัวของ skill ธาตุมังกรนะครับผมโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกัน แล้วก็ Ultimate Skill Lightning Rush นะครับโจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับผมเป็นธาตุสายฟ้าเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวของ passive ให้ฟังก่อนส่วน skill โจมตีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป preview พร้อมๆกัน แล้วก็ให้เห็นเอฟเฟกต์กันด้วยนะครับผม ตัวของความสามารถในตัวของ passive เนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น passive แรกนะครับ First Engine นะครับความสามารถนี้นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อเราเนี่ยทำการลงสนามนะครับจะสร้างสนามไอออนบวก แล้วก็การหลบหลีกธาตุสายฟ้านะครับให้กับพวกโปเกมอนธาตุสายฟ้าเป็นหลักเนาะอ่ะสำหรับตัวของเอฟเฟกต์นี้นะครับซึ่งจะส่งผลทั้งการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การหลบหลีกนะครับผมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ำอีกครั้งว่าส่งผลแค่โปเกมอนธาตุสายฟ้าเท่านั้นนะครับถัดมา passive ที่สองนะครับผม Preemptive Thunderbolt นะครับความสามารถนี้นะครับผมมันจะเป็นความสามารถที่เวลาที่เราเนี่ยจะโดนโจมตีนะครับผมก็จะมีการสร้างความเสียหายล่วงหน้าแก่ศัตรูก่อนก่อนที่เป้าหมายเนี่ยจะทำการโจมตีมาที่เรานะครับและจะมีผลนะครับผมในการเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีก็จะขึ้นอยู่กับโปเกมอนธาตุสายฟ้า แล้วก็โปเกมอนประเภทมังกรในทีมเราเท่านั้นนะครับยิ่งจำนวนโปเกมอนไฟฟ้าหรือมังกรในทีมเราเนี่ยเยอะมากเท่าไหร่จำนวนครั้งในการโจมตีที่จะโจมตีสร้างความเสียหายกลับไปเนี่ยก็จะสูงขึ้นมากเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมใน passive ตรงนี้ด้วยเนาะถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวของ Cation Field นะครับผมหรือว่าสนามไอออนบวกนะครับจะเป็น buff ที่จะเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเร็วฟื้นฟูเกจให้กับพวกโปเกมอนธาตุไฟฟ้าให้กับทีมของเราเป็นหลักนะครับผมและนอกจากนี้เองนะครับจะมีการในเรื่องของการลบล้าง debuff นะครับผมให้กับโปเกมอนทุกตัวนะครับผมและยังต้านทานในเรื่องของการหลับสับสนแล้วก็ตัวของ Paralyze ให้กับทีมของเราด้วยนะครับจริงๆเป็นโปเกมอนไฟฟ้าอยู่แล้วคิดว่าน่าจะไม่ติด Paralyze อยู่แล้วมั้งมันเป็น passive พื้นฐานของโปเกมอนไฟฟ้าทุกตัวเนาะอ่ะโอเคนะครับ passive ที่สาม passive ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Electric Evasion นะครับหรือว่าการหลบหลีกธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ skill นี้จะเป็น skill ที่ส่งผลเมื่อถ้าหากว่าอีกฝ่ายเนี่ยโจมตีด้วย skill ธาตุบินนะครับผมมันจะทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นโปเกมอนธาตุดินนะครับผมเราเนี่ยจะไม่สามารถหลบหลีกได้หรือว่าเป็นอัตราการหลบหลีกที่ปกตินะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นธาตุบินเนี่ยก็จะมีอัตราการหลบหลีกที่เพิ่มขึ้นอีกเป็นสองเท่านั่นเองนะครับ ต่อมา passive ถัดไปนะครับ Ionic Dragon Beat นะครับผมลมหายใจไอออนนะฮะซึ่งความเสียหายนี้นะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมกลับไปเนาะอ่ะซึ่งจะส่งผลเวลาที่เราเนี่ยใช้งาน skill สองนะครับผมแล้วก็จะมีศัตรูเนี่ยโจมตีมาที่เรานะครับเราเนี่ยจะสะท้อนความเสียหายตรงนั้นเนี่ยแล้วก็สะท้อน debuff นะครับกลับไปหาศัตรูแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยติดสถานะนี้อยู่นะครับผมแล้วเราเนี่ยใช้งานตัวของ Ultimate Skill เนาะมันก็จะส่งผลให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เพิ่มเติมนะครับและทำให้ศัตรูเนี่ยติด paralyze ขั้นสองซึ่ง paralyze ขั้นสองเนี่ยจะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill สองแล้วก็ ultimate ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก skill หนึ่งที่เป็น passive ในการโจมตีนะครับอีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของ Preemptive Thunderbolt นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีฟ้าผ่านะครับใส่ศัตรูที่มาโจมตีเรานะครับผมอ่ะซึ่งความเสียหายตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของพลังโจมตีของเรานะครับแล้วก็จำนวนครั้งในการโจมตีเองเนี่ยก็จะส่งผลตัวของ ซึ่งจำนวนครั้งในการโจมตีนะครับผมก็จะส่งผลแก่พวก monster ที่เป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้าเท่านั้นเนาะอ่ะถ้าหากว่าโปเกมอนธาตุไฟฟ้าเราโดนโจมตีนะครับผมก็จะสร้างความเสียหายนี้กลับไป แล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดน damage นะครับผมจากตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้รับ buff เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมก็คือรับ buff ไม่ได้นั่นเองเนาะ มากันที่อันสุดท้ายนะครับ Paradox Engine นะครับผมอ่ะ Paradox Engine เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษที่ถ้าหากว่าเราเปิดใช้งานตัวของสนามไอออนบวกนะครับผมจะทำให้ตัวเองนะฮะเข้าสู่ร่างอนาคตนะครับซึ่งร่างอนาคตเนี่ยมันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยเต็มนะครับผมแล้วก็ได้รับตัวของค่า stat ทั้งหมดจากตัวละครหลักของเรานะครับเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมเป็น perfect evasion นะครับหรือว่าการหลบหลีกแบบสมบูรณ์นะครับซึ่งหลบหลีกได้ทั้งการโจมตีปกติถ้าไม่ตาย แล้วก็ passive ต่างๆ ที่สร้างความเสียหายให้กับตัวละครอีกด้วยนะครับหลังจากตัวของอาสนามไอออนนะครับผมหมดระยะเวลาลงนะครับ ตัวของอ่าร่างของเราเนี่ยก็จะกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับ ในขณะที่เราอยู่ในร่างนี้เนี่ยตัวของอา Miraidon เนี่ยยังคงได้รับความเสียหายอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของร่างหลักเนาะอันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่เอาไว้ใช้งานในร่างอนาคตนะครับ เอาไว้ save ตัวเองได้ในประมาณหนึ่งเนาะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น passive ตอน หก ดาวนะครับที่จะช่วย buff ให้สถานะเพิ่มเติมของเราเนี่ยดีขึ้น ตั้งแต่อันแรกนะครับถ้าหากว่าเกจของเราเนี่ยไม่พอนะครับผมในการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย สาม ครั้งแรก ก็จะได้รับเกจเพิ่มเติม สี่ร้อย แต้ม สามร้อย แต้ม แล้วก็ สองร้อย แต้มนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับหากการใช้ท่าไม้ตายเป็นครั้งที่ สี่ ครั้งที่ ห้า ครั้งที่ หก เนี่ยเกจเต็มเมื่อไหร่ก็จะโดนหักไปนะครับผม หนึ่งร้อย แต้ม สองร้อย แต้ม สามร้อย แต้มเนาะซึ่งมันเป็นการยืมเกจในอนาคตมาใช้งานก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับตัวของความสามารถอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ นอกจากนี้เองนะครับผมตัวเองเนี่ยก็ยังมีการหลบหลีกความเสียหายได้นะครับเมื่อหลบหลีกความเสียหายได้เนี่ยก็จะมีการใช้ท่าไม้ตายใส่เป้าหมายที่โจมตีมานะครับผมจะมีผล สาม ครั้งในการต่อสู้หนึ่ง turn นะครับผมหนึ่ง turn นะไม่ใช่หนึ่งรอบการต่อสู้นะครับ นอกจากนี้เองนะครับในขณะที่เราเนี่ยเปิดสนามไอออนบวกนะครับผมตัวของ Paradox Engine เนี่ยก็จะมีการเปิดใช้งานทันทีนะครับซึ่งการใช้งานตัวของสนามไอออนบวกเนี่ยก็จะเปิดใช้งานก็ต่อเมื่อเราทำการใช้ skill สามเนาะ หรือว่าถ้าไม่ตายนั่นแหละก็จะส่งผลให้ skill นี้เนี่ยมีผลทันทีนะครับผมหลักๆก็จะเห็นได้ว่า skill ต่างๆเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการ support โปเกมอนที่เป็นอ่าธาตุสายฟ้าเป็นหลักนะครับผมส่วนโปเกมอนอื่นๆก็จะมีมังกรนะครับเพิ่มเติมก็จะมีบาง skill หรือว่า passive นะครับที่ส่งผลให้กับตัวละครของเขาได้อยู่บ้างนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมความสามารถของโปเกมอนตัวนี้กันเลยละกันนะครับจะเห็นได้ว่าพอเขาเนี่ยเข้ามาในสนามการต่อสู้นะครับจะมีอ่าเอฟเฟกต์ฟ้าผ่านะครับผมอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของสนามไอออนบวกนะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวของอา Miraidon เนี่ยจะเห็นได้ว่าเข้าสู่ร่างวิญญาณนะครับ <laughs> จะเรียกว่าวิญญาณก็ไม่ถูกเนาะเป็นร่างอนาคตนะครับที่ยืมมาใช้งานก่อนชั่วคราวนั่นเองนะครับการโจมตีแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ทีละ skill ละกันเนาะการโจมตีแรกเนี่ยตัวของ Ionic Current นะครับผมจะเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ buff พลังโจมตี Special Attack ให้กับเรานะครับสองระดับเป็นจำนวนสอง turn ด้วยกันนะครับผมอ่ะก็โจมตีไปเลยนะครับผม บึ๊บนะครับสร้างความเสียหายแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร่างแปลงนะครับผมโจมตีเสร็จมีแปลงร่างนะฮะอ่ะที่เป็นแปลงร่างเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าสนามไอออนบวกของเราเนี่ยมันหมดเวลาลงนะครับทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับซึ่งโหมดพลังงานเนี่ย มันจะเป็นความสามารถของ passive ที่สามนะครับที่ตัวเขาเนี่ยการ nerf พลังโจมตีชั่วคราวแล้วก็การหลบหลีกชั่วคราวเนาะแต่ว่าความสามารถอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมที่ได้รับมาก็คือทำให้เลือดของเขาเนี่ยลดช้าลงในการโดนโจมตีคล้ายๆตัวของเดียนก้านะครับแล้วก็จะมีการฟื้นฟูเกจที่ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับผมสำหรับตัวของความสามารถนี้เนาะอ่ะต่อมานะครับในตัวของ skill ที่สองนะครับเป็นการโจมตีสร้างความเสียหายแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับตัวของ buff ล่วงรู้อนาคตนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ buff นี้นะครับผมจะส่งผลหลายอย่างเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Rewrite the Future นะครับเป็นการเขียนอนาคตใหม่นะครับที่เวลาศัตรูเนี่ยมาโจมตีเรานะครับผมตัวของเป้าหมายก็จะติดสถานะพิเศษก็คือลมมังกรหายใจนะครับผมหรือว่าตัวของ Ionic Dragon Beat นะครับที่จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เราเนี่ยใช้ท่าไม่ตายแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้เนาะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่การหลบหลีกธาตุสายฟ้านะครับที่จะทำให้การโจมตีเนี่ยมันอ่าหลบหลีกได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งมันหลบค่อนข้างที่จะดีมากเนาะสำหรับความสามารถพิเศษอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสังเกตบนหัวของ Miraidon นะครับผมจะเป็น buff ลูกตานะครับผมเห็นไหมอันนี้เนาะอีกฝ่ายตีมานะครับผมบึ๊บนะครับผมตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะส่งผลกลับไปแต่เนื่องจากว่าตัวของอ่าศัตรูเนี่ยมันโดนสะท้อน passive แล้วก็ตายไปนะครับผมก็เลยอาจจะเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่เนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันบ้างละกันนะครับ ตัวของ Ultimate Skill เนี่ยก็ต้องบอกว่ายาวเหยียดนะครับ แล้วก็เลื่อนให้ดูเนี่ยไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ให้เข้าใจว่าเป็น skill ที่ทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผม แล้วก็จะทำให้เอฟเฟกต์ลมหายใจมังกรไอออนที่มาจากตัวของ Passive Skill สองเนี่ยทำงานใส่ศัตรูด้วยนะครับผม แล้วก็ mark เป้าหมายเพิ่มเติมเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันนะครับ แล้วก็เปิดสนามไอออนนะครับผม อ่า โอเคนะครับ แล้วก็สนามไอออนหมดเวลาก็จะเข้าสู่โหมดประหยัด ประหยัดพลังงานนะครับ ที่เป็นตัวของรถยนต์ตะกี้เนาะ อ่ะ ที่ให้เห็นนะครับ นอกจากนี้เองนะครับ ผมยังใช้ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับ อย่างการทำนายอนาคตใหม่นะครับ ที่ศัตรูเนี่ยโดน damage จากเอฟเฟกต์นี้นะครับ ผมก็จะโดนสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับ จากการที่โปเกมอนอ่าธาตุไฟฟ้าในทีมเราเนี่ยใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็จะส่งผลให้ combo ท่าไม้ตายแล้วก็สร้าง damage ต่อเนื่องให้กับโปเกมอนไฟฟ้าในทีมเราเนี่ยได้ดีมาก แต่ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวก็ให้ไปดูเพิ่มเติมในทีหลังละกันนะครับ หากตัวละครเนี่ยขึ้นสู่ สิบเอ็ด ดาวนะครับ การใช้ท่าไม้ตาย สาม ครั้งแรกนะครับ ผมจะทำให้ damage รุนแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าการใช้ท่าไม้ตายในส่วนของครั้งที่ สี่ ห้า หก นะครับ เอฟเฟกต์ของ damage เนี่ยก็จะโดนลดลงนะครับ ก็คือยืม damage จากอนาคตมาใช้ก่อนนั่นแหละ ถ้าจะให้พูดสั้นๆง่ายๆก็จะประมาณนั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ skill กันนะครับ ก่อนการโจมตีนะครับ ผมก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมจากที่อีกฝ่ายเนี่ยติดเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ผมตะกี้ก็สร้าง damage ไป ห้าแสน กว่าๆเนาะ อ่ะ นี่เห็นไหม ทำให้เป้าหมายเนี่ยที่โดน damage นะครับ ก็จะโดน damage ตรงเส้นตรงนะครับ จะเห็นได้ว่าเป้าหมายเนี่ยมีสัญลักษณ์ตัว Z ขึ้นอยู่บนหัวเนาะ ตะกี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะมีผลในการอ่าโดน damage จากอ่า Ion Beat นะครับผม อ่ะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถอื่นๆนะครับผมจากตัวของเอฟเฟกต์พิเศษนะครับของโปเกมอนธาตุสายฟ้าตัวอื่นเพิ่มเติมด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวกด skill สองไปก่อนนะครับผมบึ๊บนะฮะ อ่ะ เวลาศัตรูตีมาเนาะ นี่เวลาแบบเราศัตรูก่อนจะทำการโจมตีเนี่ยก็จะมีการโจมตีก่อนนะครับผมครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ยิ่งโปเกมอนสายฟ้ากับมังกรในทีมเราเนี่ยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะทำการโจมตีใส่ศัตรูก่อนนั่นเองเนาะ เห็นไหม พอศัตรูจะโจมตีนะครับ เราก็ตีไปนะครับ ศัตรูจะโจมตีเราก็ตีไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งเนาะ อ่ะ โอเคนะครับผม จะเห็นได้ว่าฟ้าผ่าใส่ศัตรูเนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เราเนี่ยจะมาดูเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ ulti กันบ้างละกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันเดิมเนาะ แค่จะให้ดูเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผม อ่ะนี่ก็จะเห็นสัญลักษณ์ Z อยู่บนหัวศัตรูเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมนะครับ ที่ศัตรูเนี่ยจะโดน debuff เหล่านี้นะครับผมติดตัวไว้แล้วถ้าหากว่าโปเกมอนธาตุไฟฟ้าในทีมของเราเนี่ยใช้ท่าไม้ตายนะครับ ก็จะมีการกระตุ้นสร้างความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มเติมให้กับตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับผม ประมาณนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองเนาะ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงทีมที่แนะนำในการเล่นกับเจ้าตัวของ Miraidon นะครับ จะมีโปเกมอนตัวไหนบ้างนะครับ ที่สามารถเล่นคู่กับเขาได้เนาะ หลักๆเลยนะครับผมโปเกมอนที่เป็น main หลักของทีมเราเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นโปเกมอนธาตุมังกรสายฟ้า อย่างเจ้าตัวของแบ็คเคียวเรมจะเป็น key หลักในทีมนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัว damage หลักของทีมแล้วก็เป็นตัวที่แรงที่สุดในทีมด้วยนะครับ ถ้าหากได้ passive เพิ่มเติม จากตัวของ Miraidon เนี่ยจะทำให้ตัวของแบ็คเคียวเรมเนี่ยมีศักยภาพในการเล่นเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะสูงเข้าไปอีกนะครับ ก็คือแรงไปแล้วแล้วแรงไปอีกสำหรับตรงนี้เนาะ ต่อมาตัวที่สองนะครับผมเป็นตัวที่ถ้าหากว่าโปเกมอนตัวนี้ไม่ออกมานะครับ ก็คงจะไม่ได้หยิบมาใช้สักระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวของเซราโอรานั่นเองนะครับเซราโอราก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัว damage counter สวนกลับนะครับ ซึ่งจะมี passive ที่ดีเหมือนเหมือนกันกับตัวของ Miraidon นะครับ นั่นก็คือเวลาที่อีกฝ่ายเนี่ยจะออก action ในการโจมตีเขาก็จะโจมตีไปยังโปเกมอนตัวนั้นด้วย ซึ่งจะสามารถใช้งานคู่กันกับตัวของ passive Miraidon ได้นะครับ ก็อีกฝ่ายเนี่ยจะโดนตีเบิ้ลสองครั้งนั่นเองนะครับ อีกทั้งมีความสามารถในการเอาร่างเงาเนี่ยรับ damage แทนได้นะครับผมทั้งตัว damage ที่แรงที่สุดในทีมนะครับ รวมถึงตัวของเขาด้วยเนาะก็ส่งผลให้ตัวของทีมไฟฟ้าเนี่ยเก่งขึ้นอีกนะครับ ส่วนในอนาคตนะครับผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่มาในตอนนี้เนาะก็จะเป็นเจ้าตัวของแชมเปี้ยนปิกาชูนะครับผมโปเกมอนตัวนี้ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ดู skill มันหรอกว่ามีความสามารถยังไงบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นโปเกมอนไฟฟ้าที่มีอยู่แค่นี้แหละนะครับในเกมนี้เนาะซึ่งถ้าหากว่าจะเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราอาจจะได้เห็นตัวนี้ในอนาคตนะครับส่วนตัวละครอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ใช่โปเกมอนไฟฟ้านะครับผมถ้าหากจะใช้งานได้คู่กันได้ดีกับพวกโปเกมอนอื่นๆเนี่ยก็จะมีโปเกมอนมังกรอย่างตัวของ Eternatus ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับผมก็เล่นเป็นตัวยืน tank support นะครับผมให้กับทีมนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของไวเคียวเรมก็ได้เช่นกันนะครับผมก็เป็นตัว tank ตัว support นะครับผมแล้วก็ debuff ซี ซี ให้กับทีมเนาะและถ้าหากว่าจะมีตัว support สักตัวหนึ่งนะครับผมเพิ่มเติมก็อาจจะหยิบเป็นตัวของเซเนอัสก็ได้นะครับเอามาแชร์ damage ให้กับทีมแล้วก็ลิงก์นะครับทำให้ทีมเนี่ยตายไม่ง่ายจนเกินไป หรือถ้าหากว่าจะ save ตัวของอา damage หลักของทีมเราตัวเดียวเนี่ยก็จะเลือกเป็นเซเลบี้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำในการจัดทีมกับตัวของ Miraidon เนาะ ในการประมูล Bid War นะครับก็จะเริ่มในวันพรุ่งนี้แหละนะครับผมใครมีเพจเท่าไหร่นะครับผมเปิดไหวไม่ไหวเนี่ยก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมเซิร์ฟไหนจะมีการแข่งขันเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็ต้องรอดูกันนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะมีแบบผู้เล่นใหม่นะครับดองเพชรเอาไว้เยอะๆไปเปิดแข่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ยทีมงานมีการปรับจำนวนเพชรในการอ่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเนี่ยลดลงแล้วนะครับทำให้การปั่นป่วนใน Bid War เนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับรอบนี้เนาะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Summon Global กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน